โอ้ ขอบคุณช้างจากแม่ลุงครับ ก็คิดถึงแม่ลุงนะครับ หายดียังช่วงนี้คัดจมูกอยู่นะครับ
ได้ยินข่าวว่าปลายเป็นโรคเหรอ
โรคอะไรครับ
โรคขาดนุกไม่ได้
โอ้ใครบอก ลูกหรือเปล่าที่เป็นอ่ะ สุขหลังใส่จากโอ้เมื่อไหร่จะเอาเพลงนี้ออกจากหัวเลยวะ
เอาออกเอาออก
อ้าว ก็อาการป่วยเริ่มดีขึ้นแล้วครับ ยังไงก็ฝากซื้อบัตรจองตั๋วเลยนะครับ วันที่สิบสิงหานี้เปิดจองบัตรได้แล้ว บัตรคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตไลฟ์บ้านสิงห์ครั้งที่สองครับ ขอบคุณกีตาร์โซโล่จากคุณจี๊บ ชีเฉียบเก้าสาม
จักเว้าหยัง
เฉียบ โอ้ขอบคุณ มะมีโบคุณมะมีโบ
คุณมะหมี่หรือเปล่า
เราจะ มะมีเหรอของเขาทำไมต้องมีโบอ่ะถ้ามันชื่อมะมีโบ
คุณมะหมี่ชื่อเล่นโบเอา
เอ้าไม่ใช่แล้วพามพาม สวัสดีหนึ่งหมื่นสองพัน ท่านครับที่อยู่
อ๋อคุณมะมีโบ
เออ ใคร
บ่รู้
คุณมะมีโบไม่ใช่เหรอ
กี่เดา
ขี่เราไปอีกแล้ว สุกเอ้าสุกอีกแล้ว สวัสดีครับโอ้ขอบคุณช้างจากคุณ แฟงพีเคครับผมครับ
เอ้าคุณแฟงเหรอ
อ่าขอบคุณกีตาร์โซโล่จากคุณดากอนจ้า ถือว่า
ที่
ดากอนจ้า
ผมไม่รู้นะ
โอ้ยคุณนั่นแหละรู้ตัวยง ทานข้าวกันยังยังครับ เรามีซ้อมดนตรีวันนี้ ประชาสัมพันธ์โอ้ขอบคุณโลกตุกตุกจากพี่ตัวเล็กนะคะขอบคุณครับ ขอบคุณคุณ ตูนพี่ตูนพี่ตูนขอบคุณนะคะสำหรับกีตาร์โซโล่
พี่ตูน
อ่าพี่ตูนบอดี้สแลม
พี่ตูน
อ่ะ โอ้ทาขิงคือกระเทยหายวะ อ๋อขอบคุณคุณหนูตังสามกีตาร์โซโล่ขอบคุณครับ ฝนตกไหมคะไม่ตกครับ เออคุณนุ๊กธนดลทำไมให้โอมมานั่งข้างหน้า
ไม่รู้
ขอบคุณกีตาร์โซโล่จากคุณ
ของเยอะไงผมแบกของมาให้คุณ
แหล่ง คุณฮิต ฮิตโอ้คุณคุณฮิตเหรอ ขอบคุณนะครับกีตาร์โซโล่ <laughs> ยุง การ คุณยุ้ยยุงการอะไร
คุณฮิต
<laughs> ขอบคุณทั้ง คุณฮิต อุ้ยเขาจะโกรธไหมเนี่ย สุโอ้ขอบคุณกีตาร์โซโล่จากพี่ พี่หุย พี่หุย
อืม
พี่หุยถูกแล้ว ขอบคุณช้างจากแม่ลุงครับ แม่ลุงสามแม่ร้อย
โอ้ไม่รู้เหรอ
ขอบคุณคุณวรันครับ ขอบคุณคุณ เกรดห้าหกคุณเกรด เกรด กัเต้นขอบคุณสำหรับช้างครับ ขอบคุณคุณโนนาครับสำหรับกีตาร์โซโล่ครับ อะไร
ใครที่ส่งของมาอ่าส่งส่งเป็นของขวัญให้ไปนะครับพอแล้วนะครับหยุดแล้วพอแล้ว
เอา เอาพอแล้วอะไร
หยุดแล้วไม่ต้องส่งนะครับ
เอาส่งมาเลยครับเรื่อยๆ
ไม่ต้องส่งนะครับไม่ต้องส่งแล้ว
เอาทำไมเสียงคุณแบบนี้แบบนี้
กินขนมไง
อ๋อ กินขนมอ๋อชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่ไม่ต้องส่งแล้วไม่ต้องส่งแล้ว นงรัก
อืม
คุณนงรัก
ใช่หรือเปล่า
อ่านไหม
คุณดาก้อนจ๋า
ดราก้อน พี่แกส่งบ่อยไง
นะคะ ใช่
เฮ้ย
<laughs> อีก็ถือว่ะ
เอาถือถือว่านี่เป็นอย่าง
อยู่เข้ม
คุณขี้เดียด
ขอบคุณคุณการ์ตูนครับสำหรับกีตาร์โซโล่
คุณขี้เดียดนิ้วผมดิ
ใช่
เน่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 โอ
ขอบ้คุณคุณยุ้ย ยุกรัตน์ ตู ตูตระ กวางยากรอะไรวะ เอ้ย
อืม
ขอบคุณคุณครับ กูว่าโซโล่ ส่งขนมกับโมเรียไปให้นะครับสองเต้าครับผม ขอบคุณคุณกวางครับ กีตาร์โซโล่ ขอบคุณคุณนิดนุ โอ้ขอบคุณช้างจากคุณ มะนิกา มันลิกาหรือเปล่าขอบคุณครับ
ไม่ได้
โอ้ขอบคุณช้างจากคุณ คอปปี้ โคโคพี่พี่โคพี่พี่ ตัวเล็ก ขอบคุณครับกีตาร์โซโล่โอ้ย มาเดอร์ แหละ
กูจะหันมองหน้าผมเลยเนี่ย
โอ้อ่านผิด อ่านคอมเมนต์หน่อยค่ะ มีคิวมาเล่นอุตรดิตถ์บ้างไหมยังไม่มีครับขอบคุณคุณแป้งครับกีตาร์โซโล่ ขอบคุณคุณแพรมมี่เฟียวเงาะอะไร ขอบคุณคุณ โคโดเมะโคโดโมะ <laughs>
ไป
ส่งมีกรอบกระทุ่มแบบให้ขอบคุณครับ
ขอหอมหน่อย
ทำไง
หอมไหม หอมแก้มไหม
บัวแล้ว ขอบคุณคุณโบมี่มันนี่มันอะไรฮะ
ให้หอมแน่จากเทียหนึ่ง
อ๋อ บอกแล้ว น้ำเกลือล้างจมูกก็หายใจโล่งๆ
ถ้าผมลุกขึ้นไปตอนนี้แล้วผม ทำตาสตีคุณนี่คุณถือบอกกันเลย
อยู่ได้เฉย ขอบคุณช้างครับจากพี่ตัวเล็กขอบคุณนะครับ มีคิวมาบุรีรัมย์บ้างไหมมีไหมคุณ
พี่ตัวเล็กนี่ เขาให้คุณตลอดใช่ไหม
พี่ตัวเล็กบ้านต่อไป มาเดอร์แลนด์โอ้คุณมาเดอร์แลนด์มั้งครับ ภูเก็ตมีไหมมีคิวงานไปภูเก็ตไหม
มีแต่เหนือ
ก็ของคุณพี่เพชรครับกิลาโซโล่ มีแต่เหนือครับสักร้านสกาล่าสกาล่าเจอกันแน่นอนโอ้ขอบคุณช้างตัวที่เชือกที่สามของแม่ลุงครับขอบคุณครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เป็นหยัง
เจเล่ขึ้นคอ
ขอบคุณรถตุ๊กตุ๊กตุ๊กด้วยนะ
เกือบตายว่ะ
เจเล่เจเล่มันติดข้ออย่างนะ
ถึงบอกเลยมึง
อุ้ยแม่งเลย โอ้ยอุ้ยแม่งเลยโอ้ยไม่ดีเลย ขอบคุณช้างครับจากคุณวัชรากรผมครับ ผมยาโซโล่จากพี่เพชรครับ งานคอมเมนต์ด้วยขอบคุณคุณมิวครับกีตาร์โซโล่มาสกาล่าวันที่สิบสามกันยายนนี้ครับเจอกันแน่นอนครับ มีซ้อมดนตรีต่อครับทั้งสองคนเลย รถตุกตุกจากเจ๊ตัวเล็กขอบคุณครับ
ไป คุณได้ร้องเพลงอะไรไหม
เพลงอะไร
เดินตามดวงไหม สองวันนี้ ได้ลองปะ
ก็ว่าสิ ก็ให้สั่งให้เขาแกไหม
ได้ลองไป บ่สองมือนี่ไหม
บอ
บ่
สั่งแกใหม่ ขอบคุณคุณวัชรกรครับกีตาร์โซโล่
เดินตามดวงตะวันไป ไม่จะตามไปให้ทัน
วันที่เก้าลงเบียร์นะคะเจอกันนะครับ
แปดริ้วมาได้คันแปดริ้ว
แปดริ้ววันที่เก้า มันกันยาวสิงหาไง วันที่เก้ากัน เก้าสิงหาเจอกันอยู่ที่แปดริ้วกทมมาครับ พรุ่งนี้สมุทรปราการ ฮะ ต้องเหรอ หอยอะ ผมกีตาร์โซโล่จากคุณแพลว คุณแพลว
ไอเติ้ลแล้วร้องเพลงม่วน
คุณการ์ตูนครับ อะไร พี่เรารู้ขอบคุณกีตาร์โซโล่ครับ เค เอส ดี แป้งและโซโล่ผมครับใส่เสื้อไซส์ L ครับแต่ตอนนี้เหมือนใส่ไซส์ M ขอบคุณคุณยุ้ยครับ นวนครสิบสอง สิบสองสิงหานี้เจอกันครับ ดาด้าสุดารัตน์ขอบคุณครับ โอ้ยอ่ะ อืม ขอบคุณช้างจากคุณหยกชิงครับขอบคุณครับ อาการดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่เสียงมันยังตันดังอยู่เฉยๆ เออลองโดนแบนเสียงเพลงเสียงเพลงอะไรปะ เสียงเพลงคุณก็โดนแบนเหรอ
ไม่ดูนะ
ขอบคุณคุณแพมมี่ครับ ขอบคุณ เม็ด นน อ้าวเสียงดังนั้นตัว อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู หอยอ่ะ หืม
อืม
ข้างบนตู้เลยปะ
ไม่คลิปนี้
อ๋อ ขอบคุณคุณเมย์ครับกีตาร์โซโล่ สงสารนุกจังเลยสงสารนุกทำไมเนี่ยณพลอยขอบคุณครับกีตาร์โซโล่ ขอบคุณคุณดาว เสื้อมันเป็นตัวเล็กๆ ดูแลสุขภาพเช่นกันครับ ขอบคุณคุณทอมปุ้ย เอ้ย คุณพลอยพลอยขอบคุณครับกีตาร์โซโล่ นี่มีซ้อมเพลงอีกสองทุ่มครับตอนนี้ ทุ่มสิบสามแล้ว บัตรคอนเสิร์ตขายวันที่สิบสิงหาคมนี้ครับเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งที่สองครับของสิงห์บ้านสิงห์ ไอ้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับมีนักร้องหน้าใหม่มาหลายท่านเลย ในสังกัดของสิงห์เรคคอร์ดส่งเข้าประกวดครับ สิงห์เรคคอร์ดมีแต่ คนใหม่ๆเข้ามาเลยครับ โอ้ยโอเคครับเสีย คอมีตู ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแป้ง โอ้คุณนางแง่แถวเฮ้ย
มันก็นั่งใกล้ๆกัน บอกเขาติดตามดิ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสิบ อ่าวันที่สิบสิงหาคมนี้เปิดจำหน่ายบัตรออนไลน์ เป็นมินิคอนเสิร์ตไลฟ์บ้านสิงห์ครั้งที่สองครับแต่จะฉายจริงในวันที่ อะไร
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสองยี่สิบสามครับยี่สิบสองยี่สิบสามสิงหานี้ครับเออ เออ โอ้ยติดติดซะหน่อย ต้องทรมา
เฮ้ย
น เอาโชว์โชว์โชว์
คลิปเก่ามากคลิปนี้ดูดูฟังบ้าง
โอ้ขอบคุณช้างจากคุณออนครับ
แค่เอาเย็นๆไป
วันนั้นก็มีคนกรีดเว้ย
คลิปนี้เก่ามาก
เอ้า ลงไปอยู่ไหนเนาะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตน้องไปอยู่ไหนมากัน
ตอบเราด้วยแต่ว่าซ้อมซ้อมผม
มาซ้อมมาซ้อมครับมากัน
เดี๋ยวเข้าไป
พอดีเลย
เจอกันตะเกียงวันที่สี่กันยา
เฮ้ยวันที่เราไปเล่นสงกรานต์นี่หว่า
โอ้ใช่ใช่ เราแย่งกันปรับแป้งผู้สาววันนั้นขอบคุณคุณดากอนครับ
แต่ก่อนลุงปะแป้งผู้สาวดิ ไอ้สิงห์นะครับเป็นคนพาทาแป้งนะครับผม
ไอ้สิงทดสอบไลฟ์สด สมัยก่อน
โทรศัพท์ใหม่แล้วเหรอ
อืม กันน้ำไหนวะ
มาคุย วูดดี้ want to talk คุณวูดดี้จริงๆใช่ไหมคะหรือว่าทีมงานหรือตัวปลอมคุณวูดดี้เล่นเองจริงๆเหรอคะนี่คือคุณวูดดี้จริงๆเหรอคะ
<laughs>
ดิฉันอธิบายความรู้สึกนี้ไม่ถูกเลยค่ะอยู่ดีๆก็มีดาราท่าน
ปอปิ่นเกล้าวันที่สิบสามครับ
ป สี่ ป ห้าตอนนั้นแม่ดิฉันเปิดทีวีนะดิฉันวิ่งเข้าไปแย่งรีโมทเลยถามว่ามาดูพี่วูดดี้เหรอไม่ใช่ตอนนั้นฉันอยากดูสี่ยอดกุมาร แม่ดิฉันก็แย่งรีโมทนะคะกลับไปเปลี่ยนช่อง
ขอบคุณคุณ ทราย ขอบคุณคุณซาซ่าครับ ราชบุรณะราชบุรณะสิบสี่หรือเปล่า มีนุกปายออมแอมแก๊ปออฟ เจอกันแน่นอนครับ เปคุ นิดนุ อ่ะอ่ะ แต่ไม่เหลือสักหยด อย่าทิ้งฉันไป พูดเรื่องแก๊ปกับออมแอมหน่อย อ๋อ ตอนนี้แก๊ปเปอร์พีกับออมแอมนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนรอลุ้นกับเขา
มากันเลยล่ะ
เอ้า คุณก็อย่าไปเข้าขนาดนั้น คุณก็ต้องอ้อมๆไปก่อนหรือเปล่า
หวานกันปั่น
เขาหวานกันยังไง วันนี้เขาหวานกันยังไง
เขาหวานกันเหมือนคู่เรานี่แหละ
ไม่อะไร
เขาหวานกันเหมือนคู่เรานี่แหละ
วันนี้เขาแอบทาลิปให้กันด้วย ออกไป โอ้ยพวกกี้มาปตาหักกันไปใส่ อะ
เขาท่าเรียนไปกันตลอดนะ
ก็ เขาก็มีทาลิปให้กัน เขาก็มีเช็ดหน้าให้กันบ้างครับ ตามภาษา คน เขาเรียกคนรักกันยังไม่ได้ อะไร
ไม่รู้
เอาไปอ่า ก็แบบ ดูแลกันครับ ซึ่งกันและกัน
เฮ้ย ลงแป๊บเดียวคนดูแสนหนึ่งแล้วนี่
เขียวหอม
นี่ไงไป นี่ไง แสนหนึ่งเลยนี่
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดเข้าไปดูใน TikTok ด้วยนะ เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเขาเห็นเหมือน ออกจากไลฟ์สดนะครับไปดูนะครับพี่ครับ
จับมือ ไปจับมือได้ไงเนี่ย
คุณนั่นแหละให้ผมจับนะ
คุณนั่นแหละ อ่ะ
แล้วก็เก่งอยู่
เราจะขออนุญาตทุกคนนะคะไปซ้อมดนตรีก่อนนะ
อ่า สวัสดีครับ
ทุกคน
โอเคครับโอเคครับหนูกำลังออกไปก็ไปครับ
ครับ
ครับครับครับ
ยังไงก็ขออนุญาตไปซ้อมดนตรีก่อนนะทุกคนเจอกันแน่นอนครับพรุ่งนี้ที่ ที่ไหน
สวนนงนุช
น้องนุชกับใครวะ
อยู่ไหนล่ะ
สมาพรครับอยู่ตลาดสมาพร
อยู่จังหวัดอุทัยธานี
สมุทรปราการ อยู่ที่บางพีนะครับเจอกันแน่นอนครับกับป๊ายปายโอริโอ้และนุ๊กธนดลแล้ววันที่เก้านี้เรามีนัดกันที่โรงเบียร์แปดริ้วครับโรงเหล้าหรือเปล่า
ลงเหล้าเฮ้ย ลงเหล้าลงเบียร์นี่แหละว่าจำไม่ได้ปะ
โรงอะไร
ฮะ
โรงเหล้า โรงเบียร์ดีกว่า
เอาลงสุดลงสุด
ลง
ลงสุด เจอกันที่ลงสุดนะครับ
ไอ้แปดริ้ว
โอ้ไปตุดว่ะ
โอ้ย นะครับขอบ
เฮ้ยเหม็นตุดว่ะ
สวัสดีพิจารณาเอา
โอ้เหม็น